มาแล้วครับขบวนสี่สามสอง จอดสถานีบ้านแฮดตามเวลานะครับ ขบวนห้าสามหกก็ออกขอนแก่นตามมาเลยนะครับ ขบวนตองห้าก็วิ่งเข้ามาพอดีนะครับขบวนตองห้า วันนี้มาไม่ยาวนะครับขบวนตองห้า มาก่อนเจ็ดห้านะครับขบวนห้าห้าห้า ผ่านบ้านแฮด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ ในขณะที่เจ็ดห้า กำลังจะเข้าบ้านไผ่ สิบห้านาฬิกาห้านาทีนะครับ บขลตองห้าเปิดไฟทักทายนะครับ